สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้ว่ากพจะเลื่อนสอบไปอย่างไม่มีกำหนด แต่ก็ อย่านะครับ อย่าประมาทก็คือว่าเขาบอกว่าเขาจะประกาศ รายชื่อหรือว่าประกาศสถานที่สอบอีกครั้งหนึ่งวันที่ 30 กันยา เพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะดีขึ้นหรือเป็นไง ถ้าเหตุการณ์ดีขึ้นนะครับ 30 กันยา ผมคิดว่าเขาก็คงจะรวดเร็วว่องไวในส่วนของข้อสอบคงเตรียมไว้แล้วสำหรับปี 64 เพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลานะครับ เก็บถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเราแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยสอบเลย หรือว่าคนที่สอบหลายครั้งแล้วมาทบทวนกัน ในส่วนของอนุกรมแน่นอนว่ามีอยู่ 5 ข้อ อย่ายอมให้ผิดพลาดนะครับ เราก็รู้ว่ามีอยู่ 5 ข้อแล้ว สิ่งสำคัญในส่วนของอนุกรม สิ่งที่พวกเราตกใจหรือว่าเจอกันมากที่สุดก็คือเจอส่วนของจำนวนเต็มลบนะครับโผล่เข้ามา เอ๊ะพอจำนวนเต็มลบโผล่เข้ามาไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ หลักการในส่วนของการทำอนุกรมแน่นอนว่านะครับก็มีการตีแฉกดูการเพิ่มขึ้นลดลงนะครับเป็นรูปแบบ pattern พื้นฐาน basic เลยที่ว่าเราต้องรู้นะครับ แต่ว่าความยากง่ายมันก็อาจจะแตกต่างกันไป ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าคุณมีปากกาสั่งสี มีดินสอมียางลบอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถนำเข้าไปได้ แต่ว่าบริหารส่วนของพื้นที่กระดาษทดให้ดี เพราะว่าถ้าคุณสอบที่ไม่ได้เป็น e-exam นะครับ คนที่สอบ e-exam ไปแล้วจะเห็นว่าเขามีกระดาษทดให้คุณ 3 แผ่น แต่ว่าถ้าคุณสอบส่วนของ paper เนี่ยในที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ คุณจะไม่มีส่วนของตัวกระดาษทด เพราะฉะนั้นคุณต้องหาพื้นที่ที่ว่างๆอยู่ทดให้ได้มากที่สุด คราวนี้เห็นส่วนที่เป็นลบนะครับ ตกใจทำอะไรไม่ถูกตั้งสติก่อนครับ อย่างแรกอย่าตกใจตกใจมีสิทธิ์ตกใจได้นะครับ แต่ต้องตั้งสติ ตีแฉกดูเพิ่มขึ้นลดลงที่แตกต่างกันแต่ละตัว นะครับ แต่ละตัวที่แตกต่างกัน เพื่อหาคำตอบออกมาให้ได้แต่ละชั้น ถ้าจาก-2ไปเป็น 5 เป็นเท่าไหร่ไม่ได้ เราก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งในส่วนของตัวเพิ่มขึ้นลดลง อย่าลืมใส่ของตัวเลขเครื่องหมายไปข้างหน้าด้วย จาก 5 เป็น 10 ก็เพิ่มขึ้นจำนวน 5 นะครับ 5 บวก 5 เป็น 10 แล้วก็ 10 เป็น 13 ก็บวกไป 3 3 บวกไป 1 ก็เป็น 14 นะครับ ถ้ามาประมาณนี้ใครพอมองออกก็น่าจะมองออกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามองไม่ออกนะครับ ก็ กลับไปดูอีกที 5 มา บวก3ก็คือลดลงไป2นะครับใส่เครื่องหมายลดด้วยนะครับ3ไป1ก็คือลบ2เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเดาได้แล้วมันก็น่าจะคือลบ2ทั้งหมดนะครับตรวจสอบความแน่ใจอีกทีใช่ป่ะนะครับอันนี้ลบ2มา5ใครที่ยังงงๆตั้งไว้ที่0ใช่ป่ะนะไป5ฝั่งนี้มา5ฝั่งนี้เป็น2ใช่ป่ะนะครับก็คือส่วนที่บวกครึ่งเพิ่มขึ้นก็คือบวก7ใช่ป่ะนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันใช่ป่ะนะ7มานี่ก็คือลบ2นะครับแล้วก็จากลบ1 1ลบ2ได้เท่าไหร่นะครับ ไทยทำไม่ถูกอีกนะครับรู้วิธีการว่ามันต้องลบ2ลบ2แน่นอนนะครับแต่ว่าจาก1นะครับ1ลบ2ได้ไงครับได้เป็นลบ1นะครับ1ลบ2ได้เป็นลบ1เพราะฉะนั้น14ลบ1ก็เป็นไงครับ เหลือ13 13ก็คือคำตอบ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเห็นตัวเลขลบนะครับไม่ต้องตกใจทำในส่วนของที่เป็นบวกก่อนแล้วกันนะครับถ้าคุณไม่ถนัดแต่ว่าถ้าคุณถนัดก็ไม่มีปัญหา อย่าลืมนะครับถ้าใครที่ไม่ชัดเจน1ลบ2ได้เท่าไหร่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับงงๆก็ไปจัดการทบทวนหรือว่าจากลบ2มาเป็น5เนี่ยมันมาได้ไงนะครับไปทบทวนบวกลบคูณหาร ในส่วนของจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบให้ชัดเจนอันนี้ จริงๆมันก็ไม่ยากเลยนะครับอนุกรมแค่2ชั้นเองเพราะฉะนั้น ไม่อยากจะให้พลาดนะครับ1ใน5ข้อพยายามทำให้ได้มากที่สุดยิ่งได้เต็ม5ก็ยิ่งดีเพราะควรจะได้เป็นคะแนนสะสมไปส่วนใช้ชดเชยในส่วนของอื่นสิ่งสำคัญที่จะต้องบอกทุกคนก็คือเรื่องเวลานะครับบริหารเวลาให้ได้บริหารเวลาให้ดีเราต้องการเพียงแค่ 60% เพื่อผ่านนะครับสำหรับการสอบสนามกพ.ภาคก ถ้าใครนะครับที่ยังไม่เคยติดตามส่วนของ YouTube ของผมนะครับผมก็พยายามจะเข้ามาทำเพิ่มเติมพอส่วนของเลื่อนสอบไปบ้างหรือว่าส่วนของตัวโควิดไม่ลดลงบ้างคนที่เตรียมตัวสอบก็กระแสแผ่วไปนะครับมีติวเตอร์บางรายบอกว่าโอเคให้เคสเหลือพันกว่าก่อนค่อยมาติวกันนะครับผมก็ไม่อยากจะให้ เกิดเหตุการณ์ประมาณนั้นแบ่งเวลาออกมาให้ได้นะครับแบ่งเวลาให้ดีติดตามผมทางช่อง YouTube หรือว่าส่วนของ Facebook ที่ชื่อว่ากิจกรรมเตรียมตัวสอบเข้าเป็นข้าราชการส่วนของ YouTube เช่นกันนะครับคุณดูของใครถูกใจของใครติดตามของคนนั้นก็ได้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบดูนะครับว่าคนไหนอธิบายเข้าใจดีคนไหนนำส่วนของตัวแนวข้อสอบมาให้คุณดูนะครับก็เตรียมตัวสิ่งสำคัญต้องเตรียมตัวและฝึกด้วยการที่ดูไปอย่างเดียวดูเฉลยไม่ลองคิดเองจะเป็นส่วนของตัวจุดด้อยของพวกเราเพราะฉะนั้นเวลาดูข้อสอบเช่นเดียวกันนะครับหยุดไปบางช่วงบางตอนแล้วหัดคิดด้วยตัวเองแล้วลองดูว่าเฉลยเราจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับขอให้ทุกคน เตรียมตัวนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ